พี่จ้าสิเจ๊ทางบ่พี่เจ๊เจ๊ทางกับตรงอยูมุมนี่ดิ
เนี่ยนะ เอาตัวเองกดมาก่อนตัวเองกดก่อน
เอาเลือกไผสิบ้างวันไหนเอาเลยไปเลือกไหนเพราะเขาลูกนี่มัดเลือกวันไหนเลย
action
รถรจนากดก่อนแล้วมานั่งเดี๋ยวพี่จ่าเขา จัดมุมแล้วให้รจนานั่งไหน
อ่าพี่จ้า
รจนานั่งข้างพี่ส้ม
อยากนั่งวันไหน
โอเค
ได้ได้
ตรงที่อาจารย์นั่งเมื่อกี้
จะมุมไหนมุมไหนเอามุมของเจ้าของอ่ะ
เพราะว่า
เอาแบบปาร์ตี้ก็ได้เออมานี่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 เลย
มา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 
อ่ามุม
รจนาโดดเดี๋ยวพี่ส้มก็จะกิ้งลงไปด้วย
แม่ว่าต้องแม่จะเขากองน้ำบ่
ผมถ่ายไปเลย
มันมานั่งนี่ก็ได้นี่มานั่งแจมนี่ก็ได้นี่มานั่งนี่แต่ว่า
อันเนี้ยหัวขวนเด้ออย่า
หัว
อย่าหัวเด้
หัวเสียงดัง
หัวสิเป็นอย่างเขาก็ใส่เสียง
หมอบหมอบ
ถ่ายผมเนี่ย
อื่น
มันก็
ครับ
ไม่ไม่
ต้องใส่เสียง
หมอบหมอบหมอบ
ก็อยากก็อยากได้น้ำกระจายไหม
หมอบคือคนใต้นี่
ถ้าถ้าถ้าถ่ายผมเนี่ยนะถือกล้องซื้อถือล่องสิเนี่ยนะ
เร็วเร็วเทิน เร็วเร็วเทิน
นั่งก็ได้นั่งก็ได้เอาเก้าอี้มานั่ง
คลิปวิดีไอ memory สิเต็ม
ท้ายแล้วบ่ตัว
เอาเก้าอี้มานั่งจับซื้อ
กดแล้ว
กดแล้ว
หัวมันสิใส่ง่าย
จับไปซื้อเดี๋ยวผมจะกด
เอา
เอาด้วยเอา
ให้เลย จับไปซื้อ
เอาพร้อม
นี่นั่งมา
เอาพ่อม
จ่า
นางนาง
มานั่งนี่ก็ได้มันสิเดินเติบนะ
อยู่นี่บ่
เขาสิบอกว่าหนึ่งสอง
ไปจ้าไปที่เอายางบาน
ขวดขวดถือขวด
เอาถือไว้
เดี๋ยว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 นั่งนี่นะครับนี่ติดกัน
ถือแก้ว
จับระดับนี่ก็ได้จับไว้นี่เลยผมกดแล้ว
มาแต่เหลียวเห็นเรา
ก็ต้องนั่งขึ้นเรานี่เนาะเขาจะสิโดดได้
ครับ เดี๋ยวเห็นมันสักคนเนี่ย
เออ
เอาสิ
มันครับ
อันนี้สิลงคือกันบ่
เราคือกันแล้ว
โอ้สุดยอดแท้
ว่าเราไปจ้า
ใจสุดยอดแท้
กดแล้วนี่มันนี่ก็ได้ครับ มานั่งตรงนี้นี่
เอาเด้อเลยค่ะ
มันสิติดขากล่อง นี่นี่เอา
สาดออก
นั่งสิเลยบอก
เขามาสิบ่เขามาเบิกอ๋อ
นี่นั่งนี่
บ่นั่งนี่หรอกยายนั่งนี่เด้ออะ
มันไก่โหดมันไก่โหด
ยาย ยายอย่าบังกล้องทั้งเนื่องเด้อ
นี่
นี่นั่งนี่เออพอดี
เอาจะหน้ากดแล้วบ่
กดแล้วจ้ะ
เอา
กดเลย
มา
นี่มาแถวๆนี้อ่า
จ้ะไปไปจับ
จานอาหารบ่
จ้า
ไป
เอาพี่จ๋านั่งนี่เหรอ
ขึ้นมานั่งพี่มานั่งคน
พี่จ้านั่งหันบอก
เสียสิลง
เอาเลยเอาเลยเออ
พี่จ๋าสิโดดไปยังไง
ใครมาสิลงน้ำอ่ะ
เออเอา
เอาสิตีลังกาเลยบ่
เออเอาไป
โอ้สิตีลังกาเลยบ่
นะครับ
อ่ะอ่ะ
เอาตีลังกากับตีลังกา
ไปให้สัญญาณไปให้สัญญา
เอาต้องใส่ เอาเข้าก่อนเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยว
เพราะว่าอาจารย์ลงน้ำวะนี่
ลง
เดี๋ยวสิโจ้เราน้ำ
อ่า
ลงลงไปลงเนี่ย
ลงมือ
สามคนนี่แหละ
ลงหมดทุกคน
เจ้าบางก็สองมาเห็นเด้
จ้าคือบ่ลง
ทั้งนี้แล้วกันก็ได้เอา
ระวังระวังบังโอ้ยวาแล้ว
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว
ผมไม่ได้กดทิ้ง
เดี๋ยวพี่จ่าสิลงน้ำมันบ่พี่จ่า
เอา เดี๋ยวกดแล้ว
บ่บ่บ่
ตีลังกามาพี่ตีเลยนี่
เออ
ตีลังกาแต่แต่พี่ไปจัก
เดี๋ยวนี่ไปไปธรรมชาติเองมันดอกเข้าบ่ลงก็ได้บ่ยังร้อยก็ลงเอาตามธรรมชาติซื้อคนมันแน่นแห้งว่ะ
บ่ อืม
ก็บ่ลึกแล้ว
ไม่ซุนบ่ไม่ซุนบ่เห็นได้อเจ้าว่าใดนี่
บ่บ่เอานั่งซื่อๆแล้วก็
แน่นแห้ง
ค่อยๆโดดนะจะโดดแรงเดี๋ยวมันเจ็บ
อืม เออเดี๋ยวมันเจ็บกันเด้อเอาเอาอาจารย์
เออกลัวเจ็บ
สมคือบ่แก้วหรอก
ซอมดีลิน
โอ้ยเอามามาเดี๋ยวซื้อให้
ให้สนลิ้นสนลิ้น บ่ต้องลงก็ได้ดอกเอา
ลิ้นเนี่ยไป
บ่
กะลิ้นดีละอ่ะ
อ่ะเอาหนึ่งสองสามไป
ลงบนนี่
พี่จ้าพี่จ้ามาอยู่นี่ดีกว่าพี่จ้าลง
เออลงไปโหลดลงไปโหลดเออยังหมักไม่เอาพร้อม
เออ เอาเอา action หนึ่งสองสาม
หนึ่ง อย่าพาอย่าพาอ่าเฮาเป็นคนนับเฮาเป็นคนนับสามเลยหนึ่งสองไอ้
ไม่หัก ไม่หัก
สมาลง
ไม่หักเจ็บบ่ล่ะ
ไออัน
สมเจ็บบ่ล่ะ
จะบอกเขียบแห้งบ่ล่ะจะจะมาลงแห้งแน่
เดี๋ยวอย่าวางกล้องไว้นะวางกล้องไว้ก่อน
มันบ่เห็นของเจ้าเพราะว่ามันเห็นสองพอเท่านั้นเพราะว่าบอกบอกว่า
ฟังแล้วละ
เออเออ
บ่เห็น ทั้งสามคน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพราะว่าซุ่มนี่เขาไทยไปอยู่นั่น
มันบ่เห็นเออ เออเออ
บ่เป็นหยังมันมีอยู่
เดี๋ยวก็ตัดต่อกันอีกดอก
เออมันมีอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวยมากเลย
ไอ้สม
โอ้ย เจ็บบ่ล่ะ
เป็นแนวใดลูก
ไม่
ดึงว่าเราจะหน้าขึ้นมาไหมแม่จ้า
มันเป็นแนวใดสม
เจ้าบ่